เขาพามาลดความอ้วน เขาพาอีหมวยมาลดความอ้วน เขาพาลูกมาลดความอ้วน เขาพาหนูมาลดความอ้วน หิวนม หนูหิวนมค่ะป้าค่ะพูดสิ เขาพาหนูมาลดความอ้วนค่ะ หิวค่ะป้าค่ะ หนูหิวค่ะป้าค่ะบอกสิลูก แหมหนูหิวค่ะป้าขาค่ะนี่ หนูหิวค่ะป้าขา หนูหิวค่ะ หนูหิวค่ะป้าขา แค่นี้ อ่ะเดี๋ยวป้าเอานมให้กินนะ